ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิวในคลิป TikTok ของเราเนาะใครที่โพสต์คลิปไปแล้วนะครับยอดวิวน้อยๆนะครับหรือไม่มียอดวิวเลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อเข้าใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยส่วนคนที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้เป็นครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างการสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็ทางเว็บไซต์ก็จะมีให้เรากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้ใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับติ๊กฉันไม่ให้โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลย ส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะสมมติว่าเคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อเข้าใช้เลยก็แล้วกัน เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้กันตรงนี้กันได้เลยเนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาขอใช้ในด้านของ TikTok ก็แล้วกันนะครับแล้วก็หมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้ทุกคนเข้าไปตรงนี้ได้เลยแล้วก็หาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะขอใช้ในด้านของเพิ่มยอดวิวราคาถูกตรงนี้ก็แล้วกันเนาะอ่ะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเพื่อนๆถูกใจจะเลือกบริการไหนก็สามารถเลือกบริการนั้นกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมจะขอเลือกเป็นบริการในอ่าตัวที่สองก็แล้วกันนะครับ ลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราแล้วก็หาโพสต์ที่จะเพิ่มยอดวิวมาใส่กันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเป็นคลิปนี้ก็แล้วกันนะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ไปวางใส่ตรงนี้ได้เลยประมาณนี้อ่าแล้วก็จำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำขั้นสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสัก หนึ่งพัน ก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จำนวน หนึ่งพัน วิวนะครับก็ตกอยู่แค่ไม่ถึงบาทเองนะครับก็ไปเลยที่คุ้มค่าสุดไปเลยเนาะ ก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมาอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนั้นบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวจะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับเราคลิกที่นี่เนาะเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณตรงนี้กันได้เลยนะครับ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันตรงนี้กันได้เลยเนาะตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะครับแล้วก็มีลิงก์ที่เพิ่งแนบไปด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบกันได้เลยก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เราไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างการเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทางเว็บไซต์ก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet นะครับแล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยนะครับก็สามารถเข้ารับชมกันได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยนะครับมีทั้งภาคไทยซับไทยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับ ต่อมานะครับเราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะอ่ะขออภัยนะครับบริการทั้งหมดเนาะอ่าก็ตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูกันได้เลยนะครับ ส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับก็จะมีคำอธิบายด้านหลังให้กดเข้ามากันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมกดเข้ามาอ่านกันจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามปัญหาแอดมินนะครับก็ให้เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างการติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ตรงนี้ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้กันได้เลยนะครับก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหาเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่ในกรอบสีข้อความตรงนี้กันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถได้แท็กไฟล์ตรงนี้ขึ้นมาหลังจากนั้นให้กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเพื่อทำกันไม่เสียเวลานะครับลองไปดูยอดวิวของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้ขึ้นมาครบตามจำนวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะเดี๋ยวปิดไปก่อนเลยก็แล้วกันเนาะตอนนี้ยอดวิวของเราก็มีอยู่แค่หนึ่งร้อยคนเองนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกด reset ไปครั้งหนึ่งเลยก็แล้วกันเนาะอ่ะหลังจากที่เรากด reset ไปแล้วนะครับตอนนี้เว็บไซต์ก็ทำรายการเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขึ้นมา หนึ่งพัน วิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ทางเว็บไซต์นะครับก็ทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับก็เป็นที่ใจดีสุดไปเลยเนาะส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีแบบนี้ก็สามารถกลับไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยหลังจากนั้นครับให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนตรงนี้กันได้เลยเนาะเข้ามาหน้าต่างการแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยก็ให้เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมมาต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ลิงก์ผมได้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าคลิปนี้ผมพูดไปพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ